เดี๋ยวมาชิมน้ำมันก่อนครับ นี่น้ำ เข้มข้นเลยครับ จะสั่งลูกชิ้นอย่างเดียวก็ นิ่มเลย เป็นหมูเด้ง รสชาติหวานอร่อย น้ำก็มีมานะครับ เตรียมพร้อมนะครับ สบายสบายนะครับ ทานกันต่อ นี่เจอหมูหันเลย
ข้าวเหนียวหวาน ผมอยากกินมานานเนี่ยข้าวเหนียวห่อนึ่งข้าวเหนียวที่สวนไม่มี
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีการเดินทางนะครับ วันนี้จะเดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ มีความจำเป็น ครับ ก็มีความจำเป็นนะที่ต้องต้องเดินทางนะครับเพื่อนๆถ้าเดินทางแล้วก็ save ตัวเองนะครับผมตอนนี้ก็มี เอ่อมีแมสนะครับแมสไว้ปิดจมูกปิดปากนะครับ เวลาเข้าไอ้ครับก็มีเนี่ยมีแอลกอฮอล์ ไว้ฉีดนะครับ ฉีด ฆ่าเชื้อนะครับก็อาจจะช่วยได้นะ ก็การไอ้ รณรงค์ของ รัฐบาลนะก็ เราก็ save ตัวเองนะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางนะครับ ไปทำธุระนะครับต่างพื้นที่ทางนี้ ระหว่างทางก็อาจจะต้องแวะซื้ออะไรกิน อาจจะจอด แวะทานข้าวนะครับทานอาหารระหว่างทางครับ นี้ ครับเดี๋ยวเราจะแวะ ซื้อถ้วยสำหรับใส่อาหารทานระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ออกเดินทางต่อครับวันนี้ ครับ เดินทางกันไปนะครับ แวะซื้อนี่ละ แวะซื้อ ภาชนะนะครับ ที่ไว้ใส่ของกินนะครับ เราไม่ต้องแวะกินที่ร้านนะครับนี่ เป็นถ้วยนะครับเป็นถ้วยนะครับ เอาใส่ของกิน นะครับเดี๋ยว เอ่อ ข้างหน้าเนี่ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องแวะไปกินที่ร้านแล้วก็เอาถ้วยเนี่ยล้างน้ำล้างอะไรนี้ของเราเนี่ยให้ดีแล้วก็ไปซื้อ ครับขณะนี้เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดแพร่นะครับจุดนี้ก็เป็นจุด แยกเด่นชัยนะครับเลี้ยวขวาไปนี่ไปทางอุตรดิตถ์ครับ เราจะตรงไปก่อนนะครับร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันครับ ครับร้านอยู่ขวามือครับ เลยรถแดงๆไปนะครับผม ที่มีธงชาตินะครับ ธงชาติกับธงเหลืองครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกลับมาครับ ครับยูเทิร์นกลับเลย ครับ มาจอดฝั่งขวาเลยครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเขตของอำเภอเด่นชัยนะครับ ทางแยกที่จะไป จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม ถ้าตรงไปก็เป็นจังหวัดจังหวัดน่านจังหวัดแพร่ก่อนแล้วไปจังหวัดน่านเราก็สามารถที่จะไปจังหวัดเชียงรายได้นะครับตอนนี้เราก็เอ่อผมไปแวะซื้อ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใส่ถุงนะครับเดี๋ยวมากินบนรถนะครับ นี่เพื่อนๆ ซื้อมาแล้วนะครับที่ลองไปซื้อมาแล้วก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับ ครับดู นี่เรามีถ้วยแล้วนะครับ ถ้วยไปเริ่มเลย เราทำการล้างนะครับเราเช็ดให้เรียบร้อย นี่ของเราแล้วเปิดเปิดใหม่เลยครับเปิดซิงนะครับ ช้อนก็มีแล้วนะครับ ใส่เส้นเข้าไปแล้วนะครับนี่ ดูเส้น มันลำบากหน่อยนะช่วงนี้ จะกินจะเที่ยวก็ลำบากนะครับ นี่นะครับดูหน้าตา สีสันนะครับ นี่มันเป็นหมูเด้งครับ เดี๋ยวมาชิมน้ำมันก่อนครับ นี่น้ำ รสชาติดีมาก นี่อันนี้หมูเด้ง รสชาติเยี่ยมมากนะครับ นี่เส้นนุ่มๆครับ กินก๋วยเตี๋ยวห้องแอร์นะครับสรุปแล้วเนี่ย ครับ นี่ก็จะหมดแล้วครับ จะหมดถ้วยแล้วครับ เราจะยกซดหมดถ้วยแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอด ครับก็นี่เอ่อ ร้านค้าก็อยู่ร่มแดงๆนี่ครับมีของฝากด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ทาง ซ้ายมือนะครับ ครับ คนเต็มร้านครับ ไม่มีที่นั่ง นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมัน พี ที ครับ เพื่อนๆมาได้เลยครับ ข้างหน้าเราก็เป็นไฟแดงครับ ไฟแดง โอ้ ครับเราเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวมีข้างหน้าเราจะมีจุด พักรถครับ ครับก็ระหว่างทางนะ ระหว่างทางแล้วก็แวะนะครับแวะดูชมวิว ชมวิวที่เขา เขาพลึงนะครับที่พักริมทางนะครับ ชมบรรยากาศนะครับมีร้านอาหารข้างทาง หลายร้านครับ ครับ อันนี้เส้นทางที่มุ่งหน้าไปจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ สถานที่พักริมทางอันนี้นะครับ ก็อยู่บนเขา เขาพลึงนะครับ ก็อยู่ระหว่าง จังหวัดแพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับดูบรรยากาศภูเขานะครับ ความสวยๆนะครับ เราเดินทางกันต่อครับเพื่อน นี่เราก็มุ่งหน้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลงกำลังเดินทางลงเขา เขาพลึงครับ นี่ ทางลงนี่ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับ เหยียบเบรกอย่างเดียวครับ ลงเขา ตลอดเลยครับ มาถึง จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วครับเราจะผ่านไปแบบชิวเลยครับ อ้าว อุโมงค์อุโมงค์น่าจะเสร็จแล้วครับ ยาวที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แล้วก็หม้อเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้มาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วครับ รู้สึกรถหนาแน่นครับ ช่วงเวลานี้นะครับ นี่ครับจุดหมายปลายทางนะครับ ถึงแล้วนะครับ ครับถึงแล้วครับบ้านพักครับผมด้านหลังจะเป็นบ้านดินนะครับ ที่ทำไว้นะครับสำหรับเวลาผมกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ ก็จะพักที่บ้านดินเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะเลยไป หาญาติๆก่อนนะครับ เห็นว่ามี meeting กันอยู่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยอยู่ด้วยกันมา
สวัสดีพี่พี่บอล
รู้จักดิ
สวัสดีแล้วโอ
เคยไปอยู่ด้วยกันมาพักหนึ่ง
้ กำลังจะ
นอนนอนนอนหมูหัน
ได้เจอหมูหันเลย
ผมอยากกินหมูหันอ่ะข้าวเหนียวห่อ นึ่งข้าวเหนียวที่สวน
โอ้มาเจอหมูหันพอดีเลยโอ้เดี๋ยว หมูที่ไหน
ไม่ตอนแรกมีหนูเปลี่ยนโทรศัพท์มันลบไปเลย
นี่ครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาขึ้นมา
หมูอะไร หมูหัน
โตแล้ว
หมูหันสูตรอะไรนะ
ต้นไหนที่มันดกมันก็ดก
สูตร
สูตรเปียกหมูบูด
แต่มันจะมีแต่ในตรงพุ่มเพราะเราติด
สูตรพี่เปียกหมูบูด หมูหมูหันสูตรป๋าเปียก หมูบูด
เนี่ยนู่นในตะกร้าเขาไปวางไว้อะ
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นยังไม่เก็บกลับหรอกเดี๋ยว วัน
เนี่ย ตาตั้งแต่รุ่นนี้
จาก
นี่ครับ
จากกำลัง
ร้อนๆแล้วครับ
แล้วตอนนี้กำลังออกเป็นเดือยไก่
เอามีหลายรุ่น
เนี่ย เมื่อเมื่อวานนี้
ก็ได้ขายตลอด
มึงไปไหนตั้งไหนแล้วเนี่ยมึงดีอยู่ตรงปากนี่แหละ
อ๋อนี่เป็นซี่โครงนี่
ใช่
โค้งได้อร่อยอ่ะเนาะ
ซี่โครงต้องหั่นแบบนี้ไหม
เอาแล้วไปแล้วไงอ่ะ
ใช่ตามที่
รูดนะ
ฮะ
ถ่ายมาติดแล้วไปดูข้างไฟ
ประสิทธิ์ไปแล้วเหรอ เออเอาใส่เอาใส่กล่องไว้ให้เขาหน่อย
ก็นี่ไงใส่สองอัน
ไปดูข้างไฟเดี๋ยวก็มา
สองอัน
สองบ้านสองบ้าน
ก็เนี่ยสอง
ก็พี่ล้อเกษียณแล้วเนี่ย
เสียแล้วอะ
เอาไม่ได้กลับไปสอนอีกเหรอ
ใส่นี่
เปลือกจะทิ้ง
แปดพันถ้าเราอยู่เฉยแปดพันก็พอกิน
ใส่ผักปาก แม่
ไปหาตัวใหญ่
สวนไหนสวนทางนู้นอ่ะฝั่งวัดอุดมอ่ะ
แคลเซียมโบรอน
กินไร่กำลังปลูกบ้านอยู่
อ้าวไหนก็เดี๋ยวทำตรงนี้ไม่เอาแล้ว
ผมดินไว้แล้วรอไว้ก่อน
ไม่เอาแล้ว
ครับเพื่อนๆก็ภารกิจวันนี้นะครับเดินทางมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ
แต่ขนาด
ก็
ปูเหนื่อย
ครัวต่อบ้านดินดีมา
ไปว่าห้า
พบ ญาติๆนะครับดีมาถึงก็
แล้วอยู่กับเด็ก
อาจจะ
มี
ไม่
แต่อย่างอย่างพี่คนต้องเขียนแบบ
หมูหันพอดีนะครับ ก็รับประทานหมูหันแล้ว
มันก็เบียดนิ้วอ่ะ
ครับ ก็ได้เวลาวันนี้ก็
ก่อน
ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เครียด
เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปเที่ยวสวน มะยงชิดนะครับ สวนพี่พี่สาวนะครับ ไปอีกอำเภอนึงอีกจังหวัดนึงนะครับ เดี๋ยวไปประมาณสักห้าสิบหกสิบโลเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางต่อนะครับ
ไม่มาทำก็เบื่อ
คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
รู้ยิ่งกูไม่ส่งเรียนได้ที่เงินที่ส่งเรียนเป็นล้านนะก็ซื้อ
ครัวต่อบ้านดินนะครับ ก็เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดกดแชร์นะครับ
เสีย
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้เสร็จภารกิจแล้วครับเดินทางมา
แต่เรื่อง
จากเชียงใหม่นะครับกลับมา
ไปอีสาน ตัวนึงอ่ะ
เรียนหนังสือแค่สักปสามก็พอเนาะ
เยี่ยมแม่ครับ
เพื่อนกูมันก็ทำสวนเหมือนกันนะ
หมูสุกเลย หมูหันได้จังหวะเลยครับเพื่อนๆ
เขามีห้ารุ่นหกรุ่นน่ะ มันออกอยู่นั่นแหละ ออกออก
มีดใหญ่ด้วยเนาะ
เพราะปีนี้มันหนาว
สับสิ
มันหนาวแบบมันไม่หนาวยาวใช่ไหมล่ะมันหนาวแบบ
เออ
แปลถุงใหม่เหรอ
มันหนาว